สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะเจอกันรอบดึกเช่นเคยครับ วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าใจว่าน่าจะมีคนที่ได้รับชมคลิปผมในค่ำคืนที่ลงเนี่ยก็เพียงจะไม่กี่คนแน่ๆใช่ไหมฮะเพราะว่าดึกดื่นขนาดนี้ยังไงก็รบกวนไปติดตามผมย้อนหลังในพรุ่งนี้มะรืนนี้กันด้วยเนาะ เกมการแข่งขัน MotoGP ยังคงเหลือระยะเวลาอีกประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับอ่ะตีไว้ไม่ใช่สัปดาห์กว่าๆเลยรวมๆสองละเพราะว่าเขาจะกลับมาอีกทีหนึ่งที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษในวันที่ ห้า หก เจ็ด สิงหาคมเดือนหน้านะครับทุกคนดังนั้นอย่าเพิ่งรีบถามนะว่าจะมาสุดสัปดาห์นี้ไหมคือถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลงตารางเวลาการแข่งขันเอาไว้เดี๋ยวผมก็จะบอกกันอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวส่วนของ Formula วันเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในช่อง เอฟ วัน Thailand นะครับเสร็จจากนี้ไปเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นนะแต่เรื่องราวที่เตรียมมาเล่านะฮะให้ทุกคนได้ฟังค่ำคืนนี้เราจะพูดถึงงานอีเวนต์ใหญ่ของทาง Ducati นะฮะ Ducati ไปจัดงานนะครับ World Ducati Week นะฮะที่มิซาโน่แน่นอนนะว่า Ducati เป็นแบรนด์รถชื่อดังของอิตาลีงานก็จะจัดที่อิตาลีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ในรอบสี่ปีนะครับที่หายไปแล้วก็กลับมาจัด เป็นงานที่อีเวนต์ใหญ่มากเลยนะฮะเป็นงานที่จัดมาเพื่อสนอง need นะครับให้กับทาง เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงของ Ducati กันเลยทีเดียวกิจกรรมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในสองวันที่ผ่านมาก็เสร็จสิ้นไปเมื่อวานนี้แต่เราจะมาโฟกัสกันที่ในส่วนของ กิจกรรมบนสนามจริงๆก็คือการเอานักแข่งของ Ducati ใน หลายรายการเนี่ยนะครับรวบรวมมานะฮะยี่สิบคนเนี่ยเอามาลงแข่งขันกันนะฮะ Ducati ก็ส่งนักแข่งลงแข่งขันในรายการใหญ่ๆสามรายการนะครับก็รวบรวมกันมายี่สิบคนก็มี MotoGP นะครับมี World Superbike แล้วก็ล่าสุดก็คือ Moto America ฮะ แล้วก็แน่นอนนะฮะดานิโล เปทุชีนะครับก็เป็นตัวแทนของ Ducati ที่ไปลงแข่งใน Moto America ในตอนนี้เจ้าตัวเองก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมฮะคืออยู่ในกลุ่มหัวแถวครับตามหลังผู้นำอยู่ประมาณ สามสี่ แต้มเท่านั้นเองนะ แล้วก็ มากันครบถ้วนหน้าเลยนะฮะหน้าเก่าหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับขอเพียงว่าอยู่ในเครือข่ายอยู่ในสิ่งที่ Ducati เขาส่งลงรายการไหนก็แล้วแต่สามรายการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมหลักทีมรองทีมอิสระเนี่ยเข็นกันมาให้หมดเลยนะฮะ ถ้าเป็นในส่วนของ MotoGP ก็ครบถ้วนทุกคนไม่มีแตกแถวนะครับทั้งหมดแปดคนก็มาแล้วก็รวมทั้ง Test Rider ก็คือมิเคเลเพียโรนะครับหมายเลขห้าสิบเอ็ดก็มาด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ World Superbike ก็นำทีมโดย อัลวาโร บาติสตาครับมานะฮะรวมทั้งไมเคิล รูเบน รินาดีหลายคนนะครับแล้วก็ เครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์อยู่สอง สองรุ่นก็คือ Panigale วี โฟร์ กับ วี ทู ครับเป็นรถ production นะฮะ แต่รู้สึกว่าจะมี วี ทู หรือว่า วี สอง เนี่ยอยู่แค่ห้าคันนักแข่งผมก็ไม่คุ้นชื่อหรอกฮะเพราะว่าไม่ใช่นักแข่งระดับท็อประดับชื่อดังสักเท่าไหร่นะครับก็แข่งขันให้กับ Ducati ทีมอิสระไปนะฮะในสองรายการ ที่ไม่ใช่ MotoGP นะ นอกนั้นก็ถือว่าคุ้นหูคุ้นตากันแทบจะทุกคนกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มี ยี่สิบ คนที่ลงเนี่ยก็จะมีรอบ warm รอบมีการ qualify มีการจัด grid start อ่านะฮะก็ทำแบบว่าให้มันเป็นการมีงานหน่อยแต่แข่งขันกันเนี่ยก็แข่งขันกันอยู่แค่แปดรอบเท่านั้นเองครับแปดรอบ แล้วก็กลายเป็นชัยชนะของฟรานเชสโกบัญญายานะครับแล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่ สอง สาม ก็คือ สอง คนนะฮะจาก วี อาร์ สี่สิบหก Racing Team นะครับก็คือลูก้ามารินีแล้วก็มาโกเบเชกกี้แล้วก็สี่ก็ตามด้วยแจ็คมิลเลอร์แล้วก็ห้าเป็นเอเนบาสตินินีนะครับแล้วก็เป็นฮอเฮมาตินไล่เลียงแล้วก็อันดับเจ็ดก็เป็นเอ็กเซลบาซินีนะฮะเป็นนักแข่ง World Superbike แต่แต่แต่ไม่ใช่ บาซินีเนี่ยไม่ใช่นักแข่งที่เป็นทีมโรงงานของดูคาตินะครับอ่าเป็นทีมอิสระที่ได้ได้ใช้เครื่องยนต์ของดูคาติเฉยๆส่วนทีมโรงงานก็รูเบนรินาดีนะฮะไมเคิลรูเบนรินาดีกับทางอัลโรบาติสตาเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะอันดับอาจจะไม่ค่อยดีงามสักเท่าไหร่รู้สึกว่าจะมีคนล้มไปอยู่คนหนึ่งนะฮะก็คือ test rider ครับ test rider ของดูคาตินะฮะหมายเลขห้าสิบเอ็ดมิเคเลเพียโรครับล้มแข่งขันไปห้ารอบก็ล้มแต่ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรมากมายนะฮะนี่ก็คือเป็น อันดับที่สรุปกันมาแต่สิ่งที่จะเล่าต่ออีกยาวไปในเบรกนี้ก็คือ แน่นอนฮะว่าทุกคนเนี่ยคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าไอ้รถ production ที่ลงเนี่ยนะครับมันเร็วมันช้ากว่า MotoGP ขนาดไหนหรือว่าช้ากว่า World Superbike ขนาดไหนมันแตกต่างอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ทำไมระดับฝีมือของนักแข่ง World Superbike กับ MotoGP เนี่ยมันแตกต่างกันมันใช้วัดกะเกณฑ์ได้มากน้อยเพียงใดนะทุกคน ผมอยากจะบอกนะครับว่าผมเนี่ยดูนะครับทั้งหมดแปดรอบจริงๆก็ดูครบทุกช่วงนั่นแหละนะครับในในช่วงที่ลงสนามไปเนี่ย แม้ว่ามันจะเป็นงานอีเวนท์ที่ขับโชว์ครับไม่ได้ว่าเน้นผลการแข่งขันสักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วถ้าถ้าใครได้ดูตามผมผมไม่รู้ว่าจะคิดเหมือนผมไหมนะฮะผมกลับมองว่านักแข่งทุกคนก็มีสปิริตนะครับใส่ใส่กันเต็มที่เลยฮะ ไม่ได้มองว่าขับแบบ entertain ขับแบบอะไรคือถ้าขับแบบ entertain เนี่ยมันไม่น่าจะออกเวลาไม่น่าจะออกมาแบบนี้ฮะ เวลาผมผมว่าออกมาสวยงามอยู่นะฮะ คือถ้าเทียบกันกับ MotoGP เสียก่อนนะ เทียบกับรถสูตรรถ prototype ของ MotoGP นี่รถ production นะครับที่ใช้ลงแข่งขันกันเนี่ย ก็ มันจะมี top speed อยู่ประมาณสองร้อยหกสิบครับ ตีไว้บวกลบนะฮะสองร้อยหกสิบจะอยู่ประมาณนี้ แต่ทีนี้ถ้าเป็น MotoGP เนี่ย top speed อยู่ที่ประมาณสามร้อย ก็เรียกว่าห่างจาก MotoGP ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่รถทั้งหมดมันก็เป็นรถ superbike นะฮะก็คือพิกัด หนึ่งพัน ซีซีขึ้นไปอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าแต่งอะไรมากมายแต่แต่ผมไม่ไม่ได้มี ผมไม่ได้มีข้อมูลเจาะลึกขออภัยด้วยนะครับว่าเขามีกติกาอะไรยังไงหรือว่าเขาแต่งอะไรได้เท่าไหร่ยังไงขออภัยตรงนี้กันด้วยเนาะ แต่ก็แน่นอนนะครับตัวเลขออกมาก็คือ top speed เนี่ยมันช้ากว่า MotoGP อยู่ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ แต่ถ้าพูดถึงเวลาต่อรอบเนี่ย มันจะช้ากว่า MotoGP อยู่ประมาณ ประมาณสามวินาทีกว่าๆฮะ สามวินาทีกว่าๆ ถ้าตีเป็นในแบบนี้ก็เกือบนะฮะก็ ก็เกือบจะเท่ากับในส่วนของเท่าเร็วที่สุดนะครับก็จะเท่าอาจจะเท่ากับคนที่เกือบเกือบจะช้าที่สุดของ MotoGP นะฮะในในในตอนในตอนซ้อมเนี่ย เกือบเกือบจะถ้าถ้า MotoGP มีอยู่ยี่สิบสี่ตำแหน่งใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ประมาณ อ่าอันดับที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าไปอาตีไว้ประมาณนั้น นะฮะแต่ถ้าเอาไปเทียบกับ World Superbike ล่ะครับ เอาไปเทียบกับ World Superbike เนี่ยเอ่อ World Superbike เขาจะมี Top Speed อยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ แต่ส่วนของรายการนี้นะอัดกันไปอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบกว่าเอาง่ายๆฮะจะ top speed เนี่ยจะช้ากว่า World Superbike อยู่ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วเวลาต่อรอบก็จะช้ากว่า World Superbike อยู่ประมาณ หนึ่งวินาทีครึ่ง ก็ถือว่าไม่ไม่ช้านะฮะทุกคนนะถ้าถ้าเวลาออกมาประมาณนี้ผมผมถึงได้บอกไงครับว่า ก็ได้ใส่กันเต็มที่อยู่เหมือนกันนะฮะไม่ได้มองว่าเฮ้ยขับแบบ safe แบบอะไรขับกันจนล้มอะ แล้วก็เปโก้แม้ว่าจะออกนำตั้งแต่เพราะว่าเขาคว้า pole ด้วยไงฮะเขาคว้า pole แล้วก็ออกนำแต่คนอื่นก็สู้กันได้อย่างสนุกนะฮะสองคนจาก วี อาร์ สี่สิบหก ก็บี้กันได้อย่างอย่างเร้าใจเหมือนกันทั้งเบเชกี้แล้วก็มารินี่ฮะ ในส่วนของทางสองคนที่จะแย่งกันขึ้นทีมโรงงานแย่งเก้าอี้กันเพื่อไปเป็น teammate ของฟรานเชสโกบัญญายานะฮะนั่นก็คือหมายเลขแปดสิบเก้าฮอเฮมาตินกับหมายเลขยี่สิบสามนะครับเอเนบาสเตียเนนี่เนี่ย ก็เรียกว่าสู้กันสุดท้ายก็กลายเป็นบาสเตียนนะครับที่พลิกกลับมาชนะได้ในช่วงท้ายนะฮะก็สมศักดิ์ศรีกันกันอยู่นะครับ ทีนี้แต่แต่รถทุกคนจะได้เห็นนะครับว่ารถเนี่ยก็แต่งใส่ลวดลายของรถทีมแข่งของใครของมันนะ นะครับก็คือถ้าเป็นในส่วนของสองคนจากทีมโรงงานทั้งแจ็คมิลเลอร์ทั้ง ทั้งเปโก้เนี่ยก็ใช้ ลวดลายของทีมโรงงาน Factory นะฮะในส่วนของโยฮันซาโก้ในส่วนของโฮเฮมาตินก็ใช้ลวดลายของพาแม็กเลยนะครับสีไอติมหวานเย็นไอติมเผือกนะ <laughs> ผมก็ว่าไป แล้วก็ส่วนของ World Superbike ก็จะเป็นลวดลายของทีม Aruba ไอ ที นั่นก็คือเป็นลวดลายที่ที่เกิดขึ้นนะฮะทุกคน แล้วก็ชัยชนะครั้งนี้ของฟรานเชสโกบัญญายาก็ถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมต่อ สาธารณชนเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่เจ้าตัวมีคดีความมานะฮะคดีอื้อฉาวที่สเปนไปเมาแล้วขับนะฮะไปเที่ยวในเกาะนะครับแล้วก็ไปเมาแล้วก็ รถคว่ำไม่ใช่คว่ำดิรถแบบว่าถลายลงไปนะฮะอ่ารถตกลงไปในคูน้ำข้างทางหมายถึงรถยนต์นะนะ นั่นนี่ก็คือก็เงียบหายไปนะครับว่าไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนี่ก็คือการมาการมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นมันก็จะมีกิจกรรมที่เราจะได้เห็นระดับผู้บริหารนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งจีจี้ดารินยานะครับอ่ากุนซือหนวดงามของเรานี่แหละหรือไม่ว่าจะเป็น ทาดอสซี่นะครับดาวิเดทาดอสซี่นะฮะหรือ แม้กระทั่ง เป็นบอสใหญ่ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับนั่นก็คือคลาดิโอนะครับโดมินิคารีเนี่ยก็มานะครับมาลงนะพวกพวกนี้เขาก็เป็นคนที่แบบว่ายังไงล่ะคือ ทำงานเกี่ยวกับรถแข่งเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งในห้องแอร์อย่างเดียวนะครับถ้ามีเวลามีจังหวะเนี่ยเขาก็จะลงขับหรือว่าลงทำกิจกรรมในสนามแข่งจริงๆด้วยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยแต่อาจจะไม่ได้ว่าเป็นข่าวเป็นอะไรสักเท่าไหร่แต่ในรอบนี้บอสของเรานะครับก็ขึ้นไปนะครับขึ้นไปให้ไปไปซ้อนไปซ้อนนะฮะผมไม่แน่ใจนะครับว่าว่ามีโอกาสได้ขับไหม อาจจะไม่ได้หรือว่ากล้องไม่ได้จับไปหรือยังไงไม่ทราบแต่ที่เราได้เห็นนะฮะก็คือก็ขึ้นไปซ้อนท้ายนะครับเออนะฮะขึ้นไปซ้อนท้ายแล้วก็ให้นักแข่งเนี่ยขับรู้สึกว่าเหมือนจะโดนแบบว่ายกล้อเลยทีเดียวนะฮะกอดเอวกลมไปเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เต็มเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับคงจะถูกอกถูกใจในส่วนของ เอฟ ซี สาวกของค่ายแดงแล้วก็อ้อเกือบลืมไปนะฮะ รู้สึกจะมีเหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์มากๆเหตุการณ์หนึ่งนะก็คือ การที่แจ็คมิลเลอร์นะครับก็ไปแลกรถกันขับนะฮะกับไมเคิลรูเบนรูนาดี้ฮะ คือแจ็คมิลเลอร์ก็เป็น จี พี ยี่สิบสอง ส่วนของ รูเบนรูนาดี้เนี่ยอันนี้จะเป็น Ducati วี โฟร์ อาร์ ที่เป็นตัวแข่งขัน ใน World Superbike เนี่ยแต่กลายเป็นในส่วนของทางนักแข่งจาก World Superbike นะครับก็คือนักแข่งเจ้าถิ่นนี่แหละนักแข่งอิตาลีครับรูนาดี้เนี่ยอยู่ๆเขาก็บุกไปฮะบุกไปหาแจ็คครับบุกไปด้วยความบ้าบิ่นอันนี้เจ้าตัวก็ก็พูดมาเองทีหลังนะฮะ อ่าบุกไปไปด้วยความบ้าบิ่นแล้วก็เหมือนจะไปบอกว่า แลกรถกันไหมอะไรอย่างนี้ไงอ่านะฮะเขาก็คิดว่าไม่ได้หวังผลอะไรนะแต่สุดท้ายแจ็คก็บ้าตามเขาไปด้วยว่าอย่างนั้นนะฮะแจ็คก็เลยบอกว่าเอาเอาสิว่างั้น ก็เลยแบบว่า แลกนะครับแจ็คก็มามามาขับ วี โฟร์ อาร์ นะฮะแล้วก็ไมเคิลรูเบนรินาดี้ก็ไปขับ จี พี ยี่สิบสอง แล้วก็ที่จริงไม่ได้ขับอะไรมากมายนะฮะก็ขับเข้ามาเข้ายัง pit garage เท่านั้นเอง ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะโดนบอสใหญ่นะครับน่าจะน่าจะโดนคาริโอเนี่ยดุอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ก็กลายเป็นบรรยากาศหัวเราะครื้นเครงเฮฮากันไปนะฮะก็ในส่วนรินาดี้เองก็มามามาสารภาพทีหลังนะครับว่าไม่คิดว่าแจ็คจะบ้าตามเขาจะเล่นด้วยเขาก็รู้นะฮะว่ามันก็เป็นการกระทำที่ เรียกว่ายังไงล่ะมันอาจจะดูแบบไม่ไม่น่าทำไม่คู่ควรไม่น่าจะทำสักเท่าไหร่อาจจะเป็นการกระทำที่ ที่ยังไงล่ะเหมือน ไม่ได้แบบขอร้องผู้ใหญ่หรือว่าผมไม่ขอหรือไม่ขอเขาก็ไม่ได้เอ่ยถึงนะครับแต่เหมือนจะไม่ได้ขอนะอ่าเหมือนการกระตัดสินใจโดยพละการอะไรเงี้ยไปนะฮะแต่เขาก็กล่าวติดตลกไปว่าเราเป็นนักแข่งนะฮะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องกระโดดเข้าไปก็ลุยมันเลยอะไรอย่างนั้นใช่ไหม ก็ไม่ไม่มีใครมามาพูดถึงอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับตรงนี้เผื่อบางท่านอาจจะสงสัยในทีหลังว่าเอ้า แล้วในเมื่อรถแข่งที่มันเป็นรถ prototype เนี่ย เขาห้ามเอาไปซ้อมใช่ไหมฮะถ้าถ้ากฎกติกาใช่ฮะก็คือเขาเขาไม่ไม่อนุญาตให้นักแข่ง MotoGP เนี่ยเอาไปซ้อมได้นอกเหนือจากที่เขาจะกำหนดไม่ว่าจะเป็นในใน Official Test ซึ่งก็จะต้อง test พร้อมพร้อมกันนะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยดังนั้นไม่สามารถที่ที่ที่จะเอาไปได้ใช่ไหมแต่ผมมองว่าตรงนี้มันมันมันน่าจะไม่ได้ว่าอยู่ในเงื่อนไขของกฎกติกาตรงนี้เพราะว่าไม่ได้เอาไปซ้อมไปเอาไปอะไรฮะตอนแรกก็กะเอาไปโชว์ไปอะไรนี่แหละแล้วสุดท้ายก็ เอาไปขับโดยที่เรียกว่าไม่เรียกว่าเป็นการซ้อมมากกว่าละฮะถ้าถ้าจะเป็นในลักษณะนั้นนะอันนี้ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นคือถ้าเอาไปซ้อมเอาไป test เนี่ยมันจะเป็นทางการกว่านี้มันจะวิ่งจับเวลามันจะมีการอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันไม่ใช่ว่าเอามาขับแค่ไม่กี่เมตรในแบบนี้ก็เลยน่าจะไม่มีอะไรนะครับคิดว่าส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะไม่มีประเด็นดราม่าอะไรตามตามมานะทุกคนเนาะเอาก็นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดูคาติมอบให้แฟนๆ ถามว่าจริงๆแล้วผมเองนะครับส่วนตัวผมผมอยากให้ทุกค่ายจัดแบบนี้นะฮะกิจกรรมมันมันมันอบอุ่นดีครับ อบอุ่นดีอยากให้ Honda ได้ทำจริงๆ Honda ก็มีนะครับ Yamaha อะไรก็มีนะแต่ ที่เห็นมามันมันไม่ได้บอกว่าใหญ่โตขนาดนี้ไงอาจจะจัดให้แค่นักแข่งเนี่ยไปพบปะกับแฟนๆไปอะไรอย่างนี้เฉยๆใช่ไหมเป็นเป็นงานอีเวนท์ที่ไม่ได้ว่ามีสเกลใหญ่เหมือนดูคาติแต่ดูคาติเนี่ยยอมรับว่าเขาจัดจัดเต็มจริงฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าไฮไลท์มันอยู่ที่การรวบรวมเอานักแข่งเนี่ยนะครับทั้งหมดยี่สิบคนเนี่ยฮะไปลงสนามแล้วก็แข่งขันกันแข่งขันกันไม่ใช่ขับโชว์อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ขับโชว์อย่างเดียวถ้าขับแบบโชว์โบกมือ bye bye ใส่กันใส่เป็นแฟนอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็จะดูไม่จืดนะแต่นี่ก็คือมันมีเวลาออกมามีทุกสิ่งทุกอย่างมี traffic มีอะไรออกมาก็เสมือนเป็นเป็นเป็นการแข่งขัน Ducati One Make Race อ่ะอ่านะฮะก็ก็ได้เห็นในในตรงนั้นก็ถือว่าค่ายอื่นน่าจะมาเอามาเป็นโมเดลหน่อยนะมาดูงานหน่อยว่าเออดูคาติเขาทำแล้วมันมันเป็นยังไงคิดว่านะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีค่ายไหนตามกันหรือเปล่าเอาส่วนประเด็นสุดท้ายที่ผมผมจะคุยจะวิเคราะห์ก็คือ ทุกคนได้เห็นนะครับว่า นักแข่งระดับ World Superbike ที่เป็นแชมป์โลกที่เป็นระดับหัวแถวกับนักแข่ง MotoGP ที่เป็นระดับหัวแถวเนี่ย ทุกคนได้เห็นไหมฮะว่าการเข้าโค้งการอะไรต่างๆหรือว่าเวลาอะไรต่างๆมันออกมาเนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะฮะทุกคนแม้ว่า จะเอารถ production มาขับก็ตามเนี่ยใช่ไหมฮะเพราะว่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่รถไม่ใช่รถอ่า World Superbike นะฮะทุกคนนะครับอ่าถ้าถ้าเป็นตัว World Superbike ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งไปมันเหมือนเป็นรถกลางๆอ่ะ ถ้าถามว่านักแข่ง MotoGP กับนักแข่ง World Superbike เนี่ยพวกเขามีโอกาสได้ขับรถ production พวกนี้ไหม มันก็มีอยู่แล้วล่ะครับมีมีฮะแต่มันอยู่ที่ว่าใครจะถวิลใครจะ มีบ่อยขนาดไหนก็ตามมันเป็นในช่วงความเหมาะสมหรือว่าโปรแกรมการฝึกซ้อมของแต่ละคนกันแต่เราได้เห็นระดับฝีมือใช่ไหมครับว่ามันมันมันก็ ต่างอยู่เหมือนกันนะแม้ว่าจะไม่ได้มากันครบทั้งหมดหมายถึงว่ามาแต่ดูคติอย่างเดียวเนี่ยนะฮะแต่ก็เห็นได้ได้ชัดเจนนะฮะว่านักแข่ง MotoGP จะมีทักษะการขับที่ค่อนข้างจะ ดูแน่นอนกว่านะฮะเราได้เห็นว่าหกคันนะครับก็คือกลายเป็นนักแข่งจาก MotoGP เลยนะครับอยู่หกคันแรกเนี่ยส่วนอันดับเจ็ดก็เป็น Axel Bassani นะครับซึ่งซึ่งเป็นนักแข่ง World Superbike เนี่ยนะฮะใช้เครื่องยนต์ วี โฟร์ อาร์ ในการแข่งขัน อ่านะครับอืมก็เห็นชัดเจนนะว่า ต่อจากนี้ไปคงไม่ต้องมีใครมาเถียงมาอะไรกันผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่เขาคาใจอยู่ว่าอยากจะให้ผมคุยหรือว่าวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยจริงๆผมก็เคยวิเคราะห์ไปแล้วนะว่า จริงๆแล้วทักษะของนักแข่ง MotoGP มันมันก็เหนือกว่าอยู่วันยังค่ำแหละเพราะว่าได้จับรถที่มันมีพละกำลังที่ดีกว่ารถที่มันมีเทคโนโลยีที่สูงกว่าที่พร้อมกว่าใช่ไหมฮะดังนั้นก็คือการที่ได้โอกาสไปเรียนรู้ ได้ได้โอกาสไปเรียนรู้กับเทคโนโลยีที่ยัดมาเต็มๆในรถ prototype ของ MotoGP เนี่ยมันก็ย่อมที่จะเป็นการเพิ่มพูนทักษะไปในตัวในส่วนของนักแข่ง World Superbike ก็เอารถ production มาแต่งแข่งเนี่ยเทคโนโลยีมันมันมันเทียบกันไม่ติดอยู่แล้วรายการนี้น่าจะเป็นอะไรที่สามารถที่จะแบบว่าอธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนนะครับว่าเออ skill การขับนี่มันแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดยังไงกันบ้างเนาะโอเคครับทุกคนครับก็มีเรื่องราวที่จะมานำมาเล่าสู่ทุกคนฟังเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่ราตรีสวัสดิ์ครับ